3 แรงต้านที่ทำให้ใช้งานกฎแรงดึงดูดและ Manifest ไม่สำเร็จไม่เกิดขึ้นจริง ข้อแรกความรู้สึกของการลังเล สงสัย ไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจ สิ่งที่ฉันปรารถนาใช้งานกฎแรงดึงดูดและ Manifest มันจะสำเร็จได้จริงๆหรอ มันจะเกิดขึ้นจริงๆหรอ มันใหญ่เกินตัวฉันไปหรือเปล่า กฎแรงดึงดูดและ Manifest มันมีจริงหรอ มันเป็นเรื่องจริงหรอ ความรู้สึกลังเลสงสัย ไม่แน่ใจไม่มั่นใจ คุณรู้สึกแบบไหน มันจะดึงดูดสิ่งเดียวกันให้เข้ามาและเกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ เมื่อคุณรู้สึกว่าไม่ มันก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ ข้อที่ 2 สนามพลังงานภายในของคุณไม่สอดคล้องในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการใช้งานกฎแรงดึงดูดและ Manifest เมื่อคุณปรารถนาต้องการสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ ผู้คนดีๆ ให้เข้ามาและเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แต่สนามพลังงานภายในของคุณยังเป็นคลื่นพลังงานความถี่ที่ต่ำ ไม่ตรงไม่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณปรารถนา ตัวตนของคุณ พลังงานภายในของคุณ สนามพลังงานของคุณมีความถี่แบบไหน มันจะดึงดูดสิ่งเดียวกันให้เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ถ้าคุณมีพลังงาน สนามพลังงานภายในที่สูงที่ดี มันจะดึงดูดสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นและเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ แต่ถ้าคุณยังเป็นคนที่โกรธง่าย โมโหง่ายหงุดหงิดตลอดเวลา มันก็จะดึงดูดพลังงานที่มีความถี่เดียวกัน ให้เข้ามาและเกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ ข้อที่ 3 คุณยังรักตัวเองไม่เป็น คุณยังไม่เห็นตัวเองสำคัญ ไม่ให้เกียรติตัวเอง ไม่เห็นคุณค่า ไม่เชื่อในตัวเองมากพอ ชีวิตของคุณกฎแรงดึงดูด คุณปรารถนาให้มันเกิดขึ้น ให้มันดีกับชีวิตของคุณ แต่ถ้าเกิดว่าตัวของคุณยังไม่รัก ไม่เชื่อ ไม่ศรัทธา ไม่เห็นคุณค่าในตัวของคุณแล้ว กฎแรงดึงดูดก็จะไม่ได้ทำงานค่ะ เพราะว่าความรู้สึกความคิดจิตใต้สำนึกของคุณยังไม่รักตัวเองมากพอ สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่คุณปรารถนา ก็ยังไม่ Impact มากพอให้เข้ามาให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ นี่คือ 3 แรงต้านที่ทำให้คุณใช้งานกฎแรงดึงดูดและ Manifest ไม่สำเร็จไม่เกิดขึ้นจริงค่ะ